สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สวนหลังบ้านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับคลิป reaction Thuay Fu อีกครั้งคราวนี้เป็นเพลง Original Song นะคะ เพลงโย่ยงยกนะคะของคารุเอราพีนั่นเองคราวนี้คิดว่าน่าจะมาเป็นเพลงแนวหมอรำหมอรำซิ่งๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะบอกว่าผมหลบ spoil ดีมากรอบนี้ยังไม่เคยฟังเลยนะครับ เพราะงั้นแล้วเราจะมา reaction ไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นการดูครั้งแรกของเราแม้เราจะพยายามหลบมา 9 วันแล้วก็ตามทุกคนน่าจะเห็นอยู่ข้างล่างซ้าย 9 วันนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะได้ปล่อยไปตอนวันที่ 10 หรือเปล่าของคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ ดูก่อน ถ้าเห็นคลิปนี้ก็คือลงแล้วนั่นแหละโอเคนะ เพราะงั้นแล้วมาเรามาฟังพร้อมกันนะคะ เพลงนี้จะเป็นยังไง จะมันเหมือนเพลงเวียนนาไหม อยากรู้เหมือนกัน นะครับ อ่ะ feat กับคุณจินิกด้วยนะครับมา
ยังไว้กันบนนี้ Are you ready to go โยยงยกนำกั
เฮ้ย
น โยยงยก ยงยกยงโยยงยก โยยงยก ยงยกยงโยยงยก ไฟเวทีสาดเทลงมา อย่าคืนชักช้าหน้าหันเลยหน้ามน มองหันก็ดี มองนี่ก็โดน ข้างๆลำโพงโอ้ยก็เบสสะใจ
เอ้ย
ตีลังกาหกเขมรไล่เดอ turn over บ๊อบล็อกกังนำบันท้ายดิ่งระเบิดทว่ากันให้มัน
เฮ้ย
สันแล้วจังสันยาวยาวผู้บ่าวผู้สาว ผู้เฒ่าเด็กพอสี ชาวทีที ออกมาโยยงยก โยยงยกมวนอกมวนใจ ยงโยยงย้ายมามวนกันนำแน
รู้เล่ยเพลงนี้น่าจะมีคนเอาไปเต้นกันเยอะแน่เลย
เต้นเข้าไปเหมือนไม่มีใครแคร์ถ้ามีใครแคร์ก็เต้นเข้าไป โย
เอ้ย
ยงยกมวนอกมวนใจ ยงโยยงย้ายสายเลยเอาเงึดเงึดเงึดยังไว้กันบ่นี่ Are you ready to go
ไปครับ
โยยงยกนำกัน โยยงยก
ยงยก
ยงยกยงโยยงยก
ยก
โย
เพลงติดหูดีจัง
ยงยก ยงยกยงโยยงยก เดินตรงมาอย่าพอวอแพ้แว มาทำงอแงงอนงกมันบอดีซ้ำอิงจังสั้นซ้ำอ้อยจังสิเดียวเดียวปฏิตายเลยอ่ะนี่เธอจ้า
<laughs>
จะมัวนั่งอยู่ทำไม ดูสิดูใครๆก็ออกมาโยยงยงโย
อุ้ย เอ้ย
ยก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 
โหลโหลโหล check one two
โอ้โหเพลงเหมาะกับการแบบบันเดามากเลย
ทำอะไร
ได้ยินป่ะครับ
ทำอะไรโอ
ได้ยินป่ะครับ
ได้ยินครับ
้ยบักปึ๊ก
เอ้า ขอโทษขอโทษอันนี้ร้องเลยใช่ปะ
<laughs>
ร้องเลยดิเดี๋ยวนี้จะเข้าแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
สู่เจ้าชอบเต้นท่าไหนบอกหน่อยได้ไหม้ไว้เช็คท่าน้ำท่าเรือท่าอากาศยานถ้าเป็นเธอก็ตรงสเปค
โอ โห
ม่าคุณปู่คุณย่าส่งผมไปเรียนเต้นแบบโมเดิร์นแต่ฝั่งตาเพื่อเป็นคนอีสานเพื่อนบอกให้ผมนะออกไปเซิร์ฟเต้นในเมิร์ดคืนลีลาผมบ่มีแผ่วหมุนตามวินมิลด้วยพลังน้ำจิ้มแจ่วตัวอยู่กทมแต่ใจผมอยู่ตจว หมูกรอบเยอรมันหรือจะมาสู้หมูยอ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 ย
เฮ้ยน่ารักว่ะน่ารักอ่ะ <laughs> ยก
นี่เธอจ้า จะมัวนั่งอยู่ทำไม
เอ้ย
ดูสิดูใครๆก็ออกมาโยยงยกโยยงยกมวนอกมวนใจยงโยยงย้ายมาม่วนกันนำแน่เต้นเข้าไปเหมือนไม่มีใครแคร์ถ้ามีใครแคร์ก็เต้นเข้าไปโย
เอ้ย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 
ยงยกมวนอกมวนใจ ยงโยยงย้ายสายเลยเอางัดงัดงัด
เฮ้ยเพลงโคตรจังหวะโคตรมันเลยว่ะงัดงัด
ยังไว้กันบนนี้ Are you ready to go
พร้อมครับเอาลุก
โยยงยกนำกัน
อุ้ยอยากลุกขึ้นมาเต้นเหมือนกันวะ ฟังแล้วอยากเต้น
โย ยงยก ยงยกยงโยยงยก โย ยงยก ยงยกยงโยยงยก โย ยงยก
อู้เร่งจังหวะด้วย
ยงโยยงยก โย ยงยก ยงยกยงโยยงยก
เพลงเต้นมันมาก เอาผู้เฒ่าผู้ใหญ่บ้านมาช่วยใส่วิกนะครับ <laughs> อุ้ยเพลงดีเพลงน่ารักเพลงน่ารักนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงโยยงยกนะครับ เชื่อมั่นว่าเพลงนี้น่าจะเจอกันแน่นอนกับRandom Dance ผมเชื่อมั่นเพลงนี้ต้องเจอแน่นอน เฮ้ย รอดูเลยแบบตามงานคอสเพลย์ที่ไทยนะครับ เดี๋ยวเราถ้ามีคนไปเปิดเพลงนี้เดี๋ยวผมแอบไปยืนดูด้วย เออ น่าจะมีคนแบบไปโยก เอาโยยงยกกันอยู่อะเออเฮ้ยผมชอบ ตอนแรกอะก็แบบทำไมจังหวะมันช้าลงตรงช่วงนี้นะครับนี่ เนี่ย ตรงช่วงแบบสู้มูยอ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 ผมว่าเอ๊ะทำไมมันค่อยๆช้าลงวะแล้วเจออะ
หรือจะมาสู้หมูยอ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 
แล้วเจอมีมย่อขึ้นย่อลงแบบ <laughs> มันน่ารักอะมันติดตา นี่เป็นเพลงที่แบบบอกถึง culture ไทยได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอลงหมอลำจะบอกว่าผมอะแบบปกติอะไม่ค่อยฟังเพลงหมอลำแต่เพิ่งมาแบบชอบเพราะผมมีความรู้สึกว่าพอฟังไปแม่งเป็นจังหวะที่สนุกเว้ยแล้วแม่งเป็นเพลงที่แบบคือไม่ว่าเราจะเต้นยังไงถ้าเต้นกวนส้นตีนแค่ไหนเราก็สามารถเต้นได้อะในแบบเพลงพวกหมอลำอะไรเงี้ยซึ่งแบบเพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งนะครับที่คิดว่าน่าจะมีเปิดตามงานเทศกาลแน่นอน ถ้าสมมติแบบใครเป็น ชาวแบบ เรียกว่าอะไรนะ ชาวผู้ที่ติดตามบ้านเอราพีนะครับ คิดว่าไม่น่าจะพลาดเพลงนี้ คิดว่าคารุก็น่าจะออกเพลงแนว หมอลำเซิงๆมาอีกเยอะๆนะครับ ผมคิดว่าก็เดี๋ยวรอดูติดตามคุณคารุกันไปอีกเยอะๆนะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิป reaction นี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดถูกใจแล้วก็ <laughs> ถ้าใครยังไม่ได้ไปฟังนะครับ ลองไปฟังต้นฉบับด้วยตัวเองด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวน่าจะใส่ไว้ท้ายคลิปให้อีกรอบหนึ่ง ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าจะเป็นคีย์อะไรอ่ะ ไปดู reaction คลิปไหนอีกก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ผมจะเอาคำว่าคลิปกับรีมาอยู่ด้วยกัน <laughs> กลายเป็นคีย์เฉย โอเค ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย